แกว่าเอ๊ะศาสนาพุทธนี่ มันมีพระพุทธเจ้าจริงหรือนั่น แก คิดขึ้นมาแกจับตรงนี้ ทีนี้แกคิดนะเดินก็คิดนอนก็คิดนั่งก็คิด คิดอยู่นั่นเนี่ย ทีหลังก็ แกเอาเข้าป่า ไม่บอกป่ามัน ไม่บอกพ่อบอกแม่หรอกแกเข้าป่าไปนั่งสมาธิ เออแกไปนั่งสมาธิ แกนั่งแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้าแกอยากเห็นพระพุทธเจ้า แกว่าศาสนาพุทธนี่มีพระพุทธเจ้าจริงไหมถ้ามีให้ขอให้ปรากฏ นี่แกเอาเท่านี้แหละ แกว่าแกนั่งไปนั่งไป มันปวดขึ้นมา ปวดแกก็ไม่เลิก อืมแกไม่เลิกแกนั่งอยากเห็นพระพุทธเจ้า <laughs> เออแกอยากเห็นพระพุทธเจ้า แกทำไปทำไปปวดแกว่าตายมา ขาตายมาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมา มันมีทางไปมันก็หลง เออจิตเนี่ยมันหลงเลยหลงรวมเลย โอ้ยวางหมดเลย วางหมดเลย ทีหลังก็เห็น ปรากฏพระพุทธเจ้าเห็นจริง แกว่าโอ้ศาสนาพุทธนี่มันมีพระพุทธเจ้าจริงแกว่า <laughs> เออ ศาสนาของเรามันตัว <laughs> รู้จักไหมตัวโกหกกัน <laughs> เออโกหกกัน เนี่ยศาสนาพุทธนี่ของจริงใช่ไหมล่ะเนี่ยมันทำทุกวันมันขอบวช ปะแม่บวช พ่อแม่ก็แม่บวช มันอยากมาบวชอย่างไรไงโทรมา แต่มันอยากบวชมันทำอยู่ตอนนี้ มันก็ทำมันว่ารวมจิตสบายวางว่างมัด เดินเดินไปไหนก็วางมัดวางหมดเลยนั่นเนี่ยมันจะได้ที่อยู่ที่อาศัยของเราพวกเรา ให้พากันทำอย่าไป อ่อนแอกับมันมากกิเลสนะ <laughs> อย่าไปเชื่อมันมากเออให้เราฝืนทำให้ฝืนเอาพระพุทธเจ้าต้องฝืนทั้งนั้นนะ <coughs> ให้ทานก็ต้องฝืนรักษาศีลก็ต้องฝืนมัน ทำสมาธิพวกนี้ก็เหมือนกัน เราก็ใช้ปัญญาคุยเคลียร์ตลอดดูกายดูใจของเรา อย่าไปดูที่อื่นดูกายกายในก้อนนี้เรามาใช้รางวัลมันมาก รักกันมาก ขาดไม่ได้มือเดียวก็ขาดไม่ได้ <laughs> ต้องใส่สามเวลาครบถ้วนเลย <laughs> มือเดียวก็กลัวตาย